นะครับเขาจะบอกว่ามันจะมีอากาศออกนะครับนี่ฮะ เกาลัด คนญี่ปุ่นก็ยืนดูนะครับนี่ ไม่ใช่ไทยไทยมุงนะครับคนญี่ปุ่นก็มุงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับเขาจะถ่ายออกมา มาแล้วครับนี่ฮะ นี่ครับเกาลัดญี่ปุ่น ไม่ต้องใช้เม็ดกาแฟนะใช้ระบบอัด มาแล้วครับนี่ฮะร้อนๆออกจากเตาเลยฮะ ดูน่ากินนะครับเนี่ยฮะสะอาดครับ นะฮะ เกาลัดญี่ปุ่นของแท้ครับ คนญี่ปุ่นยังยืนมองนะฮะ คนญี่ปุ่นยังยืนมองเลยครับ นี่ฮะความภูมิใจของคนญี่ปุ่นนะฮะเกาลัด อ่าตอนนี้ไปขายแล้วครับเนี่ยร้อนๆนะฮะ อ่าร้อนๆ เดี๋ยวจะเข้าไปใหม่นะครับเนี่ยฮะ อ่า ตอนนี้ช็อตนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูว่าวิธีการ เขาจะเอาเข้าไปไงอีกนะครับนี่คือเกาลัดญี่ปุ่นของแท้แล้วครับ งั้นช็อตนี้ก็จบไว้ที่เอ่อ ตรงนี้ก่อน